วันนี้เราจะมาคำนวณไวเมดกันนะคะไวเมดก็คือแบบเวลาเราเทพื้นบ้านหรือว่าที่จอดรถอะไรเงี้ยก่อนที่เทพื้นเขาก็จะวางไวเมดไปก่อนแล้วเขาค่อยเท แล้วขนาดไวเมดมันจะมีแบบสามมิลสี่มิลห้ามิลหกมิลสี่มิลมอก พวกถนนถนนเนี้ยก็ต้องแบบมีมอกรองรับไวเมดของร้านทั่วไปถ้าซื้อตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปอ่ะจะมีสองไซส์ก็คือสองคูณยี่สิบห้ากับสองคูณห้าสิบ สองคูณยี่สิบห้ามันก็ได้เท่ากับห้าสิบตารางเมตรกว้างคูณยาวเนาะแล้วก็สองคูณห้าสิบก็ได้เท่ากับแบบร้อยตารางเมตรแล้วมันก็จะมีไวเมดอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบสั่งผลิตสามคูณห้าแล้วก็มาวางตามหมู่บ้านใหญ่ๆเขาก็จะใช้กันเพื่อให้มันแบบไม่เหลือเศษไวเมดเยอะเขาก็จะตัดมาเป็นแผงเลยแล้วก็วาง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 แต่ว่าถ้าเป็นแบบบ้านทั่วไปเฉยๆก็ใช้เป็นไวเมดม้วนที่ขายกันทั่วไปได้ช่างบางคนอ่ะก็จะใช้เหล็กเส้นในการผูกเอาเองแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็จะมีไวเมดเป็นแผงมาให้เลยก็คือมันจะเป็นม้วนอยู่เราก็แทออกไม่ต้องมานั่งผูกเองแล้วอย่างเงี้ยเรามาคำนวณกันอย่างเช่นสมมติบ้านของปีแล้วกันมี พื้นที่ สามเมตรยาวมาสักห้าเมตรสามเมตรยาวห้าเมตรเท่ากับสิบห้าตารางเมตร แปลว่าปีน่ะก็ซื้อแค่ม้วนเล็กพอแต่ม้วนเล็กมันห้าสิบตารางเมตรไงไม่งั้นถ้ามันน้อยขนาดเนี้ยก็คือให้ช่างอ่ะเอาเหล็กหกมิลอ่ะไปผูกเองก็จะคุ้มกว่ามันจะไม่เหลือเศษเยอะอ่ะแต่สมมติใหญ่หน่อยสมมติมีพื้นที่สักประมาณสิบเมตรคูณยี่สิบห้าเมตร อย่างเงี้ยก็เท่ากับสองร้อยห้าสิบตารางเมตรใช่ปะมันกว้างสิบเมตรลึกยี่สิบห้าเมตรเงี้ยสมมติจะปูเป็นรถจอดแบบสิบคันเลยเนี่ยสองร้อยห้าสิบตารางเมตร เราก็ต้องใช้ไวเมดถ้าเอาคุ้มก็คือต้องใช้ไวเมดร้อยตารางเมตรสองม้วนแล้วก็ห้าสิบตารางเมตรหนึ่งม้วนก็จะพอดีกับพื้นที่ เลยเข้าใจปะ ถ้าอยากรู้อะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวมาตอบให้ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย